นะคะ
เรียกว่าเกินคำว่าดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็เดินทางมาค่อนข้างไกลมากๆ แล้ววันนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เราพัฒนาตัวเองมาตลอดอะค่ะ มันรู้สึกว่าวันนี้มันคือความสำเร็จมากๆของการ
เออ กล้องกลาง
ครั้งนี้
แล้วเป็นไงบ้างวินาทีที่แบบว่าเขาจะต้องแบบอุ๊ยประกาศแล้วอะไรอย่างเงี้ยสองคนสุดท้าย
ก็มีลุ้นค่ะ เพราะว่าจริงๆ ป๊อปปี้เขาก็ professional เหมือนกันเนาะ เราก็โอเคเลยวันนี้เราทำเต็มที่ เราก็ได้บอกสิ่งที่เราอยากจะเล่าด้วย แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะเป็น inspiration ให้กับสังคมมากๆจริงๆค่ะ วันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามค่ะ
ส่วนตัวเราเองว่าเรายังต้องฝึกหรือว่าต้องพัฒนาอะไรอีกยังไงบ้าง
ยังพัฒนาทุกด้านเหมือนเดิมค่ะ วันพรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่ ฉะนั้นเราก็ไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ
อ่ะแล้วท็อปล่ะคะ
ครับผมก็ดีใจมาก ๆ ครับ คือทุกรอบทุก challenge หรือว่าทุกชุดเลยอะ ทำเต็มที่มาก ๆ แล้วก็ แต่ว่าไม่กดดันตัวเองครับ ทำออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะผมมองว่าการที่ทำเป็นธรรมชาติแล้วเราไม่กดดันตัวเองอะ ผลงานมันออก มันจะออกมาดีเสมอ ใช่ครับ
ส่วนตัวเราคิดว่าเป็นเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ได้เป็นผู้ชนะ
ตอน ตอนแรกเลยนะครับผม ผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแค่ผมมองว่าผมตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด
เข้าไหมพี่
แล้วก็เป็นตัวเองอย่างมากที่สุด ไม่ได้แบบกดดันหรือว่าที่ต้องเครียดกับตัวเองเลย บอกทีมงานบอกพี่เลี้ยงเสมอว่า เขาถามผมว่าผมตื่นเต้นไหม ผมว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย ผมแค่ตื่นเต้นตอนประกาศรางวัล คือตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลย อย่างอื่นผมแบบส สบายมากครับผมใช่
แล้วส่วนตัวท็อปเองมองว่าตัวเราเองเนี่ยจะต้องพัฒนาอะไรไงอีกบ้างคะ
อ่า ต้องพัฒนาทุก ๆ ด้านเลยครับ ให้มันดีขึ้น ดีขึ้นไปอย่างเรื่อย ๆ เลยครับ อย่างที่แบบเคยบอกไปว่า อย่างมาเวทีเนี้ย ผมพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดมาก ๆ เลย แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปพร้อมที่จะไปโปแลนด์ครับ
หลังจากนี้ทั้งคู่ก็พร้อมรับกับเขาเรียกว่าทั้งคำชมแล้วก็คำวิจารณ์จากแฟนๆนางงามเนาะ
พร้อมเสมออยู่แล้วค่ะตั้งแต่ตัดสินใจลงประกวดมันก็จะต้องมีทั้งมุมมองด้านบวกด้านลบเนาะ
พร้อมเสมอครับ ใช่ ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ซึ่งก็อดทนอยู่แล้วก็ชินแล้วด้วย
เออแล้วอย่างท็อปล่ะมันเหมือนแบบเราก็เพิ่งเริ่มเข้ามาแบบนี้แล้วถ้าแบบเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์เราจะให้กำลังใจหรือจะบอกบอกตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ใช่ อ่า ผมก็จะ เขาเรียกว่าน้อมรับครับคำติชม แต่ว่าเลือกในสิ่งที่มาปรับตัว ที่อะไรที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเรา แล้วก็มันดีกับเราครับ จะปรับเพื่อพัฒนาให้มันเป็นตัวเองที่เวอร์ชันที่ดีกว่าเก่าครับผม ใช่
ค่ะสุดท้ายอยากให้ขอกำลังใจกับแฟนๆ
ขอกำลังใจแล้วกันนะคะ เราก็วันนี้ได้ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Supranational แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Mister หรือว่า Miss นะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจเราต่อไปนะคะ ในการไปสู้ศึกที่โปแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวต่างๆเนาะ
อืม
แล้วก็ยังต้องการกำลังใจอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับเวทีนี้เราสองคนก็จะทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ครับผม
ท็อปขอกำลังใจหน่อยค่ะ
ครับผม ผมก็ขอกำลังใจนะครับ อย่างแรกเลยคือขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่แบบสามารถแบบหนุนนำ หรือว่าอยู่ในทีม support ของผมมาตลอดจนถึงแบบผมประสบความสำเร็จในวันนี้ และก็อยากให้ทุกคนนะครับที่แบบช่วยกันแบบเชียร์กันต่อไปครับผม เราสองคนครับจะเป็นตัวแทนประเทศไทย และจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ จะเต็มที่ในทุก ๆ วัน เต็มที่กับทุก งานทุกๆกิจกรรมเลยครับผม
โอเคค่ะ โอเคขอบคุณนะ